พูดถึงโทษประหารชีวิตแล้วท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยครับล่าสุดนี้ครับทางองค์การ Amnesty International หรือว่าองค์การนิรโทษกรรมสากลได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดนะครับพบว่าในปีที่แล้วการประหารชีวิตทั่วโลกลดลงถึง 37% ครับ Amnesty บอกครับว่าในปี 2559 มีประชาชนอย่างน้อย 1,032 คนที่ถูกประหารชีวิตใน 23 ประเทศครับลดลงจาก 1,634 คนในปี 2558 หรือคิดเป็น 37% โดยปัจจุบันครับมี 141 ประเทศ หรือว่าประมาณ 2 ใน 3 ของทั่วโลกที่ยกเลิกโทษประหารชีวิตแล้วทั้งในทางกฎหมายหรือว่าในทางปฏิบัติส่วนประเทศที่มีการประหารชีวิตมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ประเทศจีน อิหร่าน ซาอุดีอาระเบีย อิรัก และปากีสถานครับ แต่ว่า ตัวเลข
Says much of the information surrounding executions in China is shrouded in secrecy, things like names and whether people have legal representation.
1,032 คนนี้ Amnesty บอกว่ายังไม่รวมกรณีประเทศ จีนครับที่คาดว่า มีจำนวนหลายพัน คน เนื่องจากข้อมูลการใช้ โทษประหารชีวิตของ
Many cases are also missing from the national online database.
จีนถูกเก็บ เป็นความลับทางราชการ
That's got human rights activists demanding more transparency and bumping the US out of the top five for the first time in a decade.
ขณะที่ในปีที่แล้วถือว่าเป็นครั้ง แรกนะครับที่สหรัฐอเมริกาไม่ ติด 1 ใน 5 ของประเทศที่มี การประหารชีวิตมากที่สุด โดยตกไปอยู่อันดับที่ 7 และมีการ
Seventh in the rankings after 20 people were executed last year, the lowest number since 1991.
ประหารชีวิต 20 กรณีต่ำ ที่สุดนับ ตั้งแต่ปี 2534 ครับ ส่วนในภูมิภาคอาเซียนนั้นกัมพูชาและฟิลิปปินส์ได้ยกเลิกโทษประหารสำหรับความผิดทางอาญาทุกประเภทแล้ว
Began at 6 a.m. Be out of bed
ส่วนลาวเมียนมาและบรูไนได้ยกเลิกโทษประหารในทางปฏิบัติขณะที่ไทย
by 6 a.m.
อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์และเวียดนาม
At 6 a.m.
ยังคงมีการใช้โทษประหารชีวิตอยู่ ครับ
Lie in your beds,
โดยเฉพาะเวียดนามที่มีนักโทษถูกประหารชีวิตถึง 429 คนตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม
Stand in line.
ปี 2556 ถึง 30 มิถุนายน ปี 2559 ครับ